หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขออนุญาตถ่ายภาพวิดีโอนะครับ วันนี้เป็นบุญพิเศษนะครับ พระอาจารย์พระครูสังฆรักษ์ประวิตร ภัททโกนะครับ เจ้าอาวาสวัดใหม่สันติสุขนะครับ พร้อมด้วย <laughs> ญาติโยมญาติธรรมคณะสงฆ์วัดใหม่สันติสุขนะครับ ทำบุญพิเศษนะครับ อุทิศให้แก่นะครับ บุรพาชน บุรพาจารย์ และก็โยมพ่อนะครับ โยมแม่นะครับ วันนี้พระเดชพระคุณหลวงตาจะเมตตาให้ธรรมะนะครับ เป็นกรณีพิเศษนะครับ เด้อ นี่นะครับนี่ พระอาจารย์ท่านกำลังจัดนะครับ คุณแม่สุดใจ แหสมุทร พร้อมลูกหลานญาติพี่น้องนะครับนี่ และญาติๆ นะครับ ร่วมสร้างตึกสงฆ์อาพาธนะครับ อำเภอหัวตะพาน ศูนย์รับบริจาคโลหิต ธนาคารเลือดนะครับ ศูนย์การแพทย์จิตตเกษม <laughs> จิตตเกษมภาวนากิจจาธรนะครับ ร่วมบุญกับหลวงตาพระครูภาวนากิจจาธรนะครับ นี่นะครับ ต้นบุญนะครับ กำลังเป็นช่วงขวนขวายอยู่นะครับ มีเตรียมนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นบุญพิเศษนะครับ นอกจากงานปฏิบัติธรรมแล้วก็เอาบุญพิเศษนะครับนี่ นี่นะครับ พระอาจารย์พระครูนะครับ หลังจากสร้างวัดสร้างวาวัดใหม่สันติสุขนะครับ เป็นเวลา 10 กว่าปีนะครับ เกือบ 11 ปีนะครับนี่ เจริญก้าวหน้ามาจนถึงทุกวันนี้นะครับ วันนี้จะพร้อมกับญาติพี่น้องนะครับ ตระกูลแหสมุทรนะครับ ทำบุญพิเศษนะครับ สร้างตึกสงฆ์อาพาธนะครับ วันนี้พระเดชพระคุณหลวงตาจะเมตตาให้ธรรมะนะครับ <laughs> เณรน้อยอิคคิวซังนะครับ เด้อ รอความพร้อมอีกนิดนึงนะครับ วันนี้จะได้ขึ้นนั่งบนอาสน์สงฆ์นะครับ จะปล่อยให้ทีมงานดูแลงานถ่ายทอดนะครับ ถ่ายทอดสดไลฟ์สดนะครับ นี่นะครับ โยมมารดาของพระอาจารย์พระครูสังฆรักษ์ประวิตร ภัตตโกนะครับ 90 กว่าปี ไม่รู้ 90 เท่าไหร่แล้วนะครับนี่ เด้อ โยมพ่อเสียไปแล้วนะครับ เหลือแต่โยมแม่ไว้นะครับ ตระกูลแหสมุทรนะครับ ต้นตระกูลแหสมุทรนะครับ นะครับ มอบลูกชายบวชไว้ในบวรพุทธศาสนานะครับ พระอาจารย์พระครูสังฆรักษ์ประวิตร ภัททโกนะครับ พระอาจารย์สอนนะครับ จำฉายาท่านไม่ได้ด้วยนะครับ และก็พระอาจารย์มหาสุนทร ศีลสุทโธนะครับ โอ้ มีประวัติพิเศษหลายอย่างนะครับ มีโอกาสให้พระอาจารย์พระครูท่านเล่าให้ฟังนะครับ ตระกูลแหสมุทรนี่นะครับนี่ เด้อ เป็นตระกูลสัมมาทิฏฐินะครับ วันนี้พระอาจารย์พระครูสังฆรักษ์ประวิตร ภัททโกนะครับ พร้อมด้วยโยมมารดานี่นะครับ และญาติพี่น้องจะทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนะครับ ให้แก่ญาติพี่น้องและก็ถวายร่วมสร้างนะครับ ตึกสงฆ์อาพาธนะครับ ผมลืมฉายาอาจารย์ครับ ฉายาของอาจารย์
กิตติวัณโณครับ
พระอาจารย์สอนนะครับ กิตติวัณโณนะครับนี่ ไม่รู้ว่าชื่อจริงชื่อสอนหรือเปล่านะครับ เป็นน้องชายของพระอาจารย์พระครูสังฆรักษ์ประวิตรนะครับ
คนบุญ
ครับผม กำลังถ่ายภาพไว้ครับ จะว่าเพิ่นมอบลูกชายไว้ในบวรพุทธศาสนาสามรูปด้วยกัน โอ้ย ขอโทษเด้อ <laughs> นะครับ เป็นโยมพิเศษนะครับนี่ ตระกูลแหสมุทรนะครับ
ลูกกี่คนโยมแม่
เหลืออีก 13 เสียไปสอง 15
ลูก 15
15 เสียไปสอง
เสียไปสอง เหลือ 13 ลูก 15 คนด้วยกันนะครับ โอ้โห อันนี้เป็นความจริงเด้อเนี่ย
ผู้หญิง
ผู้หญิงมันก็ที่แรกมันก็หกหาหวังนะ ตอนนี้ก็เสียผู้ชายคนหญิง
เป็นโยมพิเศษนะครับ เด้อ มีความเกี่ยวเนื่องกับพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ โอ้ ยาวมากเลยนะครับ <laughs> เอา ขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ญาติโยมนะครับ ร่วมบุญนะครับ สร้างตึกสงฆ์อาพาธนะครับ ที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ นี่นะครับ นี่ เอา <laughs> มีหลายต้นนะครับเนี่ย ไม่ใช่ต้นเดียวเด้อ มีหลายต้นนะครับ เด้อ วันนี้บุญพิเศษนะครับ ของตระกูลแหสมุทรนะครับ คุณแม่สุดใจ แหสมุทรนะครับ โดยการนำของพระอาจารย์พระครูสังฆรักษ์ประวิตร ภัตตโก และญาติโยมทุกฝ่ายนะครับ ทั้งที่ใกล้ที่ไกลนะครับ วันนี้บุญพิเศษนะครับนี่ <laughs> นะครับ ให้พระปิยสนนะครับ ทำหน้าที่ถ่ายไลฟ์สดแทนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พระอาจารย์สมุทรไทยนะครับ เป็นตัวแทนของคณะสงฆ์และญาติโยมคุ้มวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ถวายต้นเงินร่วมงานปฏิบัติธรรมวัดใหม่สันติสุขนะครับ นู่นนะครับ <laughs> เดินไปทางนู้นนะครับ ถวายพระอาจารย์พระครูสังฆรักษ์ประวิตร ภัททโกนะครับ ญาติโยมทางวัดบ้านเก่าบ่อก็สาธุการพร้อมกันเด้อ ถือว่ามีบุญร่วมกันนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาพร้อมด้วยคณะสงฆ์และญาติโยมคุ้มวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ 45,000 บาทนะครับ สาธุ นิพพานะปัจจโย โหตุ พระอาจารย์พระครูสังฆรักษ์ประวิตร ภัททโกนะครับ จะถวายต้นปัจจัยร่วมสร้างนะครับ ตึกสงฆ์อาพาธนะครับ และก็นี่นะครับนี่ เอา ยกไปโน่นเด้อ
อันนี้